ไปมื้อนี้ลงไปดำนาซะก่อนฮอดเวลาแล้ว ไปดำนาซะก่อนเด้อ อยู่นี่ละ งาน FC ฮ้อน เจ้ยสิลงไปดำเอง ป๊าดต้นกล้าก็ได้
มาเด้อดำหน้ามวนๆเด้
ยาวบักคัก
อ อันนี้ล่ะเขาว่า เอาคนสู่ฟ้าเอาหน้าสู่ดิน
แม่นโอ้ย กล้ากะจังแม่นมันงาม มาเด้อมาเด้อดำนาดำนา หมดเวลาแล้วตอนช่วงบ่าย ลงไปดำนาอีกแล้ว
นี่ล่ะเขายังว่าเศร้าหน้า
แม่นฝนก็
ฝนตกกะ
พอดีเนาะ
ฝนตกกะแข้งแดดออกกะ
ฝนตกกา
แข้งฝนตกก็พอดีคัก
แนวนี้ละ ชาวไร่ชาวนา ดำนาก็ดำมาตั้งแต่น้อยก็คือเก่า
บ่เร็วสิ
<laughs> ยังบ่เร็วอยู่
จ้าคือเก่า
นี่ละก็ได้กินอยู่ได้แล้วเนาะเฮาก็ เฮ็ดบ่ยาบ่เศร้า ได้เฮ็ดไปอยู่นี่ละ ชาวไร่ชาวนา เฮ็ดสุอัน
บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินแล้วเฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่พุ่นเนาะ
อันใด อันใดก็อยากเฮ็ดเนาะ นั่นฟ้าฝนชลทานกะ ล่างห้อง
ป้ากะตึงๆมาเด้อป้าเด้
ห้องอยู่ มาเด้อมาเด้อดำนาซอยกัน
อ
ป้าก็พูดว่างาม มาดำนาซอยพี่น้องบ้านกกอกมื้อนี้
หมู่เด้อจ้ะเฮ้ย
<laughs> มันพ่อสี่ใบแล้วแต่ว่ามันเฮ็ดได้อยู่ มันเห็นเฮาอยู่บ่
เห็นอยู่หมู่
เห็นอยู่บ่เห็นก็เบิ่งเลย
มาเด้อมาเด้อ พี่น้องเฮาก็บ่หลายคนปานใดก็พอได้ กินอยู่ดอกดำไปอยู่นี่ละ มันหุงมันหอพุ่นละจังว่าหุง หน้า แล้วแต่ไผสิไป
FC ท่านใดบ่สนใจมาดำหน้านำบ่
<laughs> หน้าซอยพี่น้องเด้อ ก็จังแม่นงาม งามแน่ น้ำก็พอดีพอดี นี่ละจังว่าพอดีดำ งามงาม น้อย หน้าแล้วกลางคืนก็ไป เอาป้ายาง นี่ก็ยังบ่ทันได้อยู่
เรามาประดำหน้าตี
ก็จะได้อยู่ได้กิน
เรามาประดำหน้าคำมาไปเขาตายางขีดยางตี
แมน
ก็อยากรับบ่ฮู้
มาเขา รับก็อดเอา
ตี
เฮ็ดแนวใดล่ะเขาพาเฮ็ด
เม็ดบ่ได้กินเนาะ
ชาวบ้านเพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่ ก็เฮ็ดไปนี่ละ ตามรวย
มื้อได้ที่ถูกลอตเตอรี่เนาะ
โอ้ย ซื้อน้ำเขาอยู่ก็บ่ได้มันใกล้แล้วละใกล้แล้วละ มันมาฮอดบ้านนี่ละได้
ไกล ไกลตลอด
ตรงแล้วบ่
มาหอมบ้านหน้าหินกองเลยติ
ใกล้แล้ว
สองติ
เดี๋ยวก็มาฮอดกกอกกกตูม
หอดบ้านหน้ากกองเลยเด้เตี้ย
ฮอดแล้ว เขาได้แล้ว
12 ล้านพุ่นติ
รางวัลที่หนึ่งเขาได้แล้ว เฮาก็เดี๋ยวก็สิฮอดดอก ซื้อประจำอยู่ได้ล่ะแต่ว่ามันบ่ทันได้ฮอดเวลา เวลาพุ่นละจักเอา
คนที่บ่ซื้อนี่เด้สิอยากถูกเฮ็ดจังได
บ่ได้บ่ได้เจ้าบ่ซื้อ
<laughs>
ต้องซื้อซอยเพิ่น
อยากถูกแต่บ่ได้ซื้อจ้ะ
ซื้อซอยเพิ่นมันจังสิมี
มันบ่มีบ่พอได้ซื้อบ่จะได้กิน คันซื้อก็สิหมดจ้า
แม่นเนาะ
ก็เลยบ่ซื้อพุ่นล่ะ
เสียดายพอดี
วาสนามาฮอดพุ่นล่ะจังซื้อ
พุ่นละ มันมีดวงพุ่นละจังสิได้
ยามใดวาสนาก็ได้ติ
ซื้อประจำอยู่ เด้อมาเด้อมาเด้อ หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินแล้ว โอ้ยพอดีอยู่ พอดีเต็มขี้โตมมาเล่นขี้โตมขี้โคลนน้ำกัน ชาวไร่ชาวนาก็แบบนี้ล่ะ เฮ็ดก็บ่ได้เขาว่ามันสบาย กรีดยางก็เขาว่ามันสบายไปรถโอ้ย บ่แม่นธรรมดา
มีทั้งยุง
โอ้ยบ่อึดบ่อยาก
บางเทื่อเราพบตะขาบพบงูติ
เฮ็ดแล้วก็ได้ไปเปลี่ยนฮอดเสื้อผ้าพุ่น มันเปียกเบิดมันร้อน หาหยอดน้ำกรดล่ะ บางเทื่อก็ได้ดังไฟผิงมันหนาว เหงื่อแตกบ่แม่นได้ธรรมดาได้กรีดยางก็ได้ โอ้ยว่าเขาไทยเป็นคือเก่งแท้จอดจอดจอด ฟังแต่เสียงเขาซอดซอด มาเท่าผัดโอ้ย
ตืดตืดบ่เฮาเพิ่นบอก
เอาจนว่า
ตืดตืดเลยตีบ่ตอดตอดคือเขาตี
ออกแห้งจนว่ากันยังบ่ได้
นั่น ฟ้ามาแล้ว
ว่าฝนมาแล้วพี่น้องเอ
ฝ้นสิมาแล้วพี่น้อง
ย สิได้เย็นมื้อนี้ล่ะ
แค่เย็นแค่แน่อย่าหนาว
บ่หนาวดอก พอดีพอดี ฝนดีก็โอ้ยเขาก็งาม ทำแล้วแล้วนี่ก็ใส่ปุ๋ยแหละ แท้ เฮ็ดเป็นสุอันสุแนวกินเป็นสุอันสุแนว ตอนเที่ยงนี่ก็ไปหาแนวอยู่แนวกิน มันยาก
ทุกน้ำปากยากน้ำทองค่ะ
แม่น <laughs> บ่หาก็บ่ได้ หาก็บ่ได้เอามาต้มใส่หม้อไว้ใครอยากก็กิน ใครบ่อยากก็ บ่ต้องกินล่ะ ห่าน อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวมันพอแล้วน้ำ เขาได้กรีดยางแน่ เบิ่งชาวไร่ชาวนาอยู่หั่นล่ะ ไอ้
ว่ามืออื่นว่าจังไดล่ะ บ่ฮ้อง
<laughs>
มื้ออื่นมื้ออื่นสิบอก
มื้ออื่นมื้ออื่น
มื้ออื่นติ
มื้ออื่นจักมาใหม่
ว่าเพิ่นเอิ้นว่ามื้ออื่นมื้ออื่นติ
เออ
อ๋อใครแหน่
มื้อนี้พอแล้ว
กิน
ร้อนหนาว ให้ดำนาก็เป็นเฮ็ดหยังก็เป็นเบิดถ้ามันก็ทุกข์ ย่างก็ทั่วไปล่ะ จังได้จังมี บัดนี้ละ ไป บ่โดนบ่นานกับพี่น้องก็สิมาตืมอีก สิมาตืมเขาถอนกายังสิมา กะพอแล้ว
บ่แม่นบ่ เขาถอนกามามัน
<laughs> บ่พอบ่
สิบ่ตื้อ มาตืมไอ้ว่ามันสิออกไปตัวล่ะ
<laughs> อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวออกไป
มีคนมาตืมแบบมีคนสิออกไปเด้
ออกไป ซอยกันซะก่อน
ไปรับลูกเด้อยู่ศูนย์เด็กเนาะ
รับลูก รับเต้าเนาะ บ่เป็นหยัง ไปนี่ละ อยู่เฮ็ด
บ่าย 2:30มีคนออกอีกแล้ว บ่าย 3:30 ก็เสร็จก็มีคนออกอีกแล้ว
เฮ็ด <laughs> บ่เป็นหยังดอก
สิแล้วบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
บ่เป็นหยัง มันสิสมหาวนี่ บ่โดนดอก พุ่น แล้วฟ้าสีฝน
อย่าฟ้าวมาเด้อฝนเด้อมื้ออื่นมื้ออื่นพุ่นเด้อ บ่อยากเปียกบ่อยากหนาวเด้
เขาบ่ทันได้พออยู่ คน นั่นพอแล้ว
เฮาก็บ่อยากให้ตกยานหนาวติ
บ่ทันได้พออยู
ผู้อื่นเพิ่นยังบ่มีน้ำเด้เนาะ
่อยากดำไปเรื่อยๆอยู่เนาะ ผู้ได้หน้าผัดผู้ได้สวนยางผัดอยากไป หน้ากะ จังสี่ละจังว่าเช้าหน้า เฮ็ดเป็นสู่อัน บ่เร็วบ่ไวปานใดพอได้ไปนำหมู่
มาเด้อ FC เอ้ยมาดำนาซอยกันเด้อ
เด้อมาเด้อ ดำนา จังสี่ละจังว่าดำนา
บ่มีแต่
หน้าแล้ว
ว่าแต่ผู้เฒ่าเด้
เฮ็ดเป็น
มื้อนี้ ผู้สาวก็มีเด้อ
เฮ็ดเป็นเบิด
ผู้สาวก็มีเด้อมาดำนามื้อนี้หั่น
มีเบิดแล้ว ว่าแต่กินเป็นดำเป็นเบิด ย่านแล้ว FC เขาห่มก่อน
<laughs> FC สิเปียกแล้วติ
FC เขาห่มก่อนเด้อ FC สิเปียก FC สิเปียกบ่ได้เด้ย่านฟ้าย่านฝน เช้าหน้าไข่อยู่ พี่ไปเขาห่มซะก่อน จังมาใหม่ ฝนตกห้าม FC บ่ได้เด้อ ฝนตกห้ามแต่อันเช้าหน้านี่ล่ะ ดำให้ดำหน้าพุ่น ลงไปข้าวเดียวนี่ก็ได้บักหลายแล้ว คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ